ผมธนบดีพรหมสุขนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณ FC นะครับ หลาย ๆ ท่านหลาย ๆ คนนะครับ ที่หรือว่าผู้ที่มาเยี่ยมชมบารมีพ่อพลายเอกชัยนะครับ มาอาบน้ำร่วมกันกับพ่อพลายเอกชัยนะครับ มาร่วมกันเป็นส่วนหนึ่งนะครับ ในหน้าประวัติศาสตร์ครั้งหนึ่งนะครับ มาร่วมกันอาบน้ำให้กับพลายเอกชัย เพื่อเป็นสิริมงคล ท่านจะได้น้ำจากร่างกายของท่าน เพื่อไปเป็นน้ำมนต์ในการรดตัวล้างชำระสิ่งไม่ดีที่บ้านของท่าน ได้นะครับ ทีนี้ สิ่งที่ทางศูนย์อนุรักษ์ช้างช้างทองคำนะครับ แล้วก็ที่พักคอยของพ่อพลายชัยเนี่ยมีในการต้อนรับของทุกคนก็คือเรามีลานจอดรถนะครับ ให้กับไม่ว่าจะเป็นรถตู้รถยนต์ส่วนบุคคล หรือแม้กระทั่งรถทัวร์ขนาดใหญ่นะครับ เรามีพื้นที่หลายไร่นะครับ เพียงพอต่อการจอดรถแก่นักท่องเที่ยวนะครับ รวมถึงห้องน้ำมีความสะดวกสบาย และมีแผนที่นะครับให้ทุกคนเดินทางมาโดยที่ไม่ผิดพลาด ตั้งแต่พ่อพลายเอกชัยหายตกมันไปเนี่ย ผมสัญญาว่าใครที่มาแล้วเจอผม ผมจะให้ทุกคนเนี่ยได้สัมผัสพิเศษกับพ่อพลายเอกชัย หรือใครที่อยากได้พิเศษมากกว่านั้น ผมก็ยินดีช่วยเหลือถ้าสามารถทำได้นะครับ แต่ที่ผ่านมาในอดีต ผมอาจจะต้องขออภัยหลาย ๆ คนประชาชนหลาย ๆ ท่านที่มาแล้วเนี่ยไม่ได้จับตัวพ่อพลายบ้างอะไรบ้าง เนื่องด้วยว่า 1 ประชาชนเข้ามาเยอะอย่างที่ 2 เลยณเวลานั้นยังมีเหตุการณ์ที่มีความปองร้ายต่อพ่อพลายเอกชัยอยู่นะครับ จึงเป็นเหตุที่เราต้องสกรีนคนหรือว่ากรองคนก่อน อันนี้ด้วยจิตที่เป็นกุศลเป็นอย่างยิ่งก็คือด้วยเป็นเช่นนั้นนะครับ ก็ต้องขออภัยทุก ๆ ท่านจริง ๆ นะครับ แต่ว่าท่านใดที่เคยมาแล้วเคยพลาดหวังผิดหวัง ไม่ได้เข้าใกล้พ่อพลายชัยก็ขอให้มาใหม่นะครับ เพราะว่าเนื่องด้วยว่าณเวลานั้นบางครั้งผมก็อยู่บางครั้งผมก็ไม่อยู่เนื่องจากว่าผมมีหน้าที่ดูแลศูนย์รักช้างช้างทองคำเนี่ยทั้งสองที่คือทั้งที่มหาสารคามด้วยนะครับ แล้วก็ด้วยงานที่เราต้องหารายได้หาเงินมา support ดูแลช้างนะครับทั้งสองที่เลยเนื่องจากภาระเดือนหนึ่งเนี่ยค่อนข้างเยอะนะครับ ก็ขอเชิญผู้ที่มีจิตศรัทธามาร่วมบุญด้วยกันครับ มาเยี่ยมชมพ่อพลายเอกชัยครับ ท่านจะได้มากกว่าที่ท่านคิดแน่นอนนะครับ ท่านเชื่อเลยครับว่า แค่มาถึงพ่อพลายเอกชัย ถือว่าเรามีบุญวาสนาร่วมกันแล้วนะครับ มามีบุญวาสนาร่วมกันครับ มาเป็นส่วนหนึ่งในหน้าประวัติศาสตร์ มาเป็นส่วนหนึ่งในการร่วมส่งพระบารมีในครั้งนี้ของ